สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคน เอ้า เฮ็ดวิธีเฮ็ดบ่อดักปลาบ่นี่น้อย
ว่าบ่อดักปลา ฝนตกเมื่อคืน
โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่
เข้าเต็มเลย
โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้ำไหลขึ้นมานำน้ำเลย ลงบ่อนี่เลย โอ้ โอ้ ก็ได้หลายอยู่เลยเนาะ เออ มันก็บืนขึ้นมาลงได้เนาะ โอ้
บ่อดักปลา
บ่อดักปลา
มีการนับซะด้วย
ปลาค่อใหญ่
อยู่ในรู
ปลาค่อใหญ่ก็มีพี่น้องพุ้นน่ะ เข้าเหิบ เข้าเหิบ
มันหาย
มันหายมั่ง มันออก
เต้น เต้นออกน้ำบ่
ออกแล้ว
โอ้
อยู่ในรูก็มี
โอ้ พี่น้อง ปลาสลิดเกิดบืนมาถือ บืนมาลงคือกัน ปลาค่อก็บืนมาลงคือกันพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เนี่ย ฝนตกเมื่อคืนนี่ ป๊าด ขึ้นมานี่แล้วนี่ ตามบ่อ
เหลือจักตัวบาด
โอ้
มันได้เยอะแล้วนะ
เดี๋ยวดูดิ
โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง
นี่
ในฮู ในฮู ในฮูก็น่าสิมีฮูนั่นน่ะ
ไปเอาเครื่องไปรถ โอ้ย ในรูนี่ก็มีครับ
อยู่ฮูแล้ว มันอยู่ในฮูอะ
พูดนะ
เออ อุ้ย ค่อใหญ่พี่น้อง บ่อน้อยๆ เต็มเลยพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ โอ้ เสียงมัน ถ้ำหมดแล้วพี่น้อง เข้าถ้ำพุ้นเนาะ
มันก็จะบืนออกได้อยู่เนาะ
อยู่ในถ้ำพี่น้อง อยู่ในถ้ำ โอ้ ถ้ำปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย หลุมน้อยๆ บักหลายพี่น้องเอ้ย ปลาค่อ เออ มีแต่ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ อู้ ปลาสลิดก็มี พูนพูน เข้าถ้ำเข้าถ้ำ จกออกมาอยู่ในถ้ำ
แขนตะกอน
ในห้อย ในห้อยจกออกมาในถ้ำ พูดเนาะเสียงบัวบัวบัวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่ใหม่พี่น้อง เห็นน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า10 12ตัว
ในตะกร้าอีกเด้
อากาศตัวเดียว ปลาสลิดเยอะ
ปลาสลิดปลาย โอ้ เทลงไปอีกพี่น้อง โอ้
โอ้โห น้ำ ถ่ายน้ำถ่ายน้ำ มันถ่ายไม่ได้หรอก
เดี๋ยวน้ำมาใส่
มันปืนออกนี่แหละ
นี่แหละบงหู้นี่
อัดดีๆ
ปิดไว้พี่น้องขังไว้บัดนี้ มันตกเมื่อคืนนี่ โอเคคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องป้องปาย FC เบิดสุขุสุคน พบพ้อ คลิปหน้าเด้อครับเด้อกับบ่าวเก้ง ผมสวัสดีครับสบายดี ถ่าย จบลงกับบรรยากาศ ค่ำๆพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย